เปิ้ล ภารดีนะคะเปิ้ลจะมาชวนสาวๆทุกท่านมาแต่งหน้ากันแบบง่ายๆ แต่ว่าดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ ปกปิดติดทนตลอดทั้งวันด้วยโซลาคุชชั่นนะคะ เขาเป็นคุชชั่นเนื้อ matte ที่ผสมกันแดดนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นโลตัสและก็บิวตี้ช็อปทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้เพียงแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็แต้มไปที่หน้าของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาไปที่หน้าของเราให้ทั่วได้เลยค่ะ ทาไปทุกส่วนของใบหน้าเราแบบนี้เลยนะคะ ก็จะดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ ปกปิดติดทนตลอดทั้งวัน แล้วก็ matte เข้าไปกับผิวเราเลย เรียบเนียนโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้แป้งเลยละค่ะ เราก็จะมีใบหน้านะคะ แล้วก็ผิวที่สวยใสดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติด้วยโซลาคุชชั่นซองนี้ค่ะ
Sola.